เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ ต่างก็สงสัยกันมานานสำหรับคุณแม่คนสวยอย่างแอฟทักษอรว่าตอนนี้โสดอยู่หรือเปล่า หลังก่อนหน้านั้นลือกันหนักมากว่าคุณแม่ไม่โสดแล้ว ล่าสุดใน ไอ จี ของโพลิพัทจัดให้ได้โพสต์คลิปตัวอย่างรายการสามแซ่บโดยทางด้านพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัย ได้มีการถามคุณแม่แอฟทักษอรว่า ตกลงเป็นใคร ระหว่างพิธากับน้องนนกุล ทำเอาแอฟทักษอรถึงกับไปไม่เป็นนั่งยิ้มไม่หยุดเลยจ้า ซึ่งโพสต์ดังกล่าวได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ตกลงจะเป็นคุณพิธาหรือน้องนนกุลคะแม่แอฟ งานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามาแซวกันยกใหญ่ เมื่อหนุ่มกรรชัยเป็นคนถามตรงๆ แทนแฟนคลับทั้งประเทศ เอาเป็นว่ารอติดตามรายการเต็มๆกันอีกทีนะคะ เชื่อว่าแม่แอฟตอบคำถามอย่างไม่กักแน่นอน สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ